Olight Arkfeld Ultra นะครับ ตัวนี้เป็น ไฟฉายEDC ที่มีลูกเล่นไม่ว่าจะเป็นแสงรวมถึงการปรับโหมดต่างๆเนี่ยที่สะดวกในการใช้งานมากๆ สะดวกพกพาด้วย แล้วก็เหมาะกับการใช้งานในเมืองมากๆเลยนะครับสำหรับลิงก์แล้วก็ราคาแล้วก็โปรโมชั่นดูใต้คลิปที่ description และ pin comment เดือนนี้มีอะไรลดบ้าง เดือนนี้มีโปรเริ่มกี่โมง วันไหน จบวันไหน เดี๋ยวผมจะให้ไว้ใต้คลิปมีลิงก์ให้ด้วยนะครับ กล่องจะมาเป็นกล่องดำๆแบบนี้เลยนะครับ มีราคามีอะไรบอกแจ้งไว้ด้วยนะครับ ด้านหลังจะเป็นแท็กบอกว่าเป็น Arkfeld Ultra Class 3R Stealth Grey Cool White นะครับ CW คือ Cool White Arkfeld Ultra นะครับ ก็ก่อนหน้านี้ผมเคยรีวิว Arkfeld Arkfeld Pro Arkfeld UV Arkfeld Ultra อะไรไปบ้างแล้วนะครับ หลายตัวแล้ว ยังไงก็ลองไปดูใน playlist Olight ก็ได้ หรือว่าจะ search ในช่องว่า Olight Arkfeld ก็ได้นะครับ ก็จะเจอนะครับ กล่องเขาจะมาเป็นกล่องดำๆแบบนี้นะครับ ซึ่งผมเองก็ชื่นชอบใช้งาน Arkfeld อยู่นะครับ เป็นไฟฉายแบตเตอรี่ built in นะฝังใน ตัวนี้จะมาเป็น Stealth Grey นะครับ สีเป็นเทาๆดำๆล่องหน อยู่ในซองนี้คือแบบถ้าไม่เห็นในปุ่มนี้นึกว่าไม่มี คิดว่าไม่มีอะไรอยู่ในซองเลยซะด้วยซ้ำนะครับ ในนี้จะมีเหรียญ Challenge Coin มาเป็นเหรียญทำด้วยบรอนซ์หรือว่า brass นี่แหละทองเหลืองหรือสำริดเนี่ยนะครับ เป็นสัญลักษณ์ก็คือเป็นรูป Arkfeld เดี๋ยวผมแกะให้ดูก็ได้นะ ซองมันเหนียวมากเลยนะครับ โคตรเหนียวเลย นี่ขนาดใช้มีดตัด บางทียังไม่ค่อยจะออกนะครับ เป็นพลาสติกที่น่าอัศจรรย์มาก ลองคิดภาพดูว่าถ้าเกิดแบบ ในสิ่งแวดล้อมแล้วมันไปตกค้างนี่มันจะเป็นพิษกับสัตว์กับสิ่งแวดล้อมขนาดไหนนะพลาสติกพวกนี้ เป็นเหรียญที่มีตัวหนังสือบอกว่า made from O aluminum นะครับตรงนี้เห็นไหม นะครับ Olight Arkfeld Ultra Pioneer in Style นะออกแบบคิดค้นในรูปแบบรูปลักษณ์ที่ดีนะครับ ด้านข้างมีลายกันลื่นด้วย แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นสัญลักษณ์ Olight นะครับ เป็นสัญลักษณ์ตัว O แบบนี้ เหรียญมีน้ำหนักประมาณหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ในโปรเนี่ยถ้าเกิดซื้ออะไรเนี่ยเขาก็จะมีเป็น card เหมือนไพ่นะ อันนี้จะมีแม่เหล็กอยู่นะครับ มันก็สามารถจะ flick เล่นเนี่ย เหมือน fidget อะเอาไว้พลิกเล่นได้เป็นรูปงู ปีงูไงปี 2025 เป็นแท่ง Arkfeld อยู่นะครับ แล้วก็ด้านนี้เป็นเหมือนเป็น copper ด้านนี้เป็น brass มันทองเหลืองกับทองแดงนะครับ flick เล่นได้ fidget หนุกๆนะครับ ด้านนี้เป็นกษัตริย์ราชา ก็เป็นวัสดุน้ำหนักมีน้ำหนักเยอะเลย เดี๋ยวค่อยมาชั่งให้ดูถ้าไม่ลืม ภายใต้กล่องข้างล่างเนี่ยจะมี คู่มือการใช้งานนะครับคำขอบคุณแน่นอนวิธีปลดล็อก วิธีชาร์จนะครับห้ามรื้อเองอะไรคำเตือน แล้วก็ในกล่องเขาก็จะมี อะไหล่อื่นๆออกมา ซึ่งกล่อง Arkfeld Ultra เนี่ยเขาก็จะทำออกมาดูหรูกว่า Arkfeld Pro ธรรมดานะครับ Safety Warnings นะครับ Manual การใช้งาน แล้วก็สายชาร์จเป็น MCC 3 ไหม MCC 1 นะครับ 1A MCC 1A แป้นสีดำนะครับ ด้านนี้เป็น A แล้วก็ตรงนี้เป็นแม่เหล็ก เวลาจะชาร์จก็แปะไปที่ตูดแค่นั้นมันก็ชาร์จแล้วนะครับ โอเค คราวนี้เราลองมาดูกันที่ตัวอุปกรณ์ครับผม โห สีของเขาเนี่ยดูดีมากๆนะครับ ต้องบอกเลยว่า ทึ่งมากกับงานผลิตทั้งวัสดุที่นำมาใช้ แล้วก็ทั้งวิธีการทำ finishing ผิวนะครับ คือดูเหมือนกับ ยานเกราะหรือว่ารถของแบทแมนแบทโมบิลยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ สีเขาจะออกดำอมเทานะครับ แต่ว่าใน tint หรือว่าในเนื้อของสีเนี่ย มันจะมีความเป็นน้ำเงินอมเขียวจางๆถ้าหลายคน เข้าใจแบบที่ผมอธิบายนะ ผมจะอธิบายให้ฟังคือมันดำนะ แต่ว่ามันไม่ได้ดำปี๋ดำปิด แล้วก็ไม่ได้ดำแบบทั่วๆไป มันจะมีความเป็นเขียวอมน้ำเงินปนๆอยู่ข้างใน ในความเทาและในความดำนี้ สวยมากนะครับ สีนี้นะ ผมไม่เคยเห็นของจริงมาก่อนเลย นี่คือครั้งแรกเลยที่ได้สัมผัสสีนี้นะครับ ลองเทียบกับสีดำที่เป็น background ดูจะเห็นว่าเขาก็จะมีความต่างกันอยู่ในบางมุมนะครับ วางแบบนี้อาจจะดูโดดลอยขึ้นมาแต่วางแบบนี้ก็จะดูกลืนๆกันไปนะครับ ดูไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ แต่ต้องบอกเลยว่าสีสวยมากๆนะครับสำหรับคนที่ชอบความเรียบเงียบขรึมนะครับ ก็สีนี้ Stealth Grey ก็เป็นสีที่เหมาะมากใน Arkfeld Ultra ส่วนที่ทำให้น่าสนใจมากๆของเจ้าไฟฉายตัวนี้ก็คือ เขาใช้วัสดุที่เรียกว่า OAL นะครับ Olight Aluminum ซึ่งทาง Olight เนี่ยก็มีการใช้วัสดุนี้ในรุ่น Ultra นะครับ จะเป็น นี่นะครับ เป็น Oclip Ultra นะครับ OAL แล้วก็ Arkfeld Ultra นะครับ ใน 2 รุ่นนี้ แต่ว่าในไฟฉายรุ่นอื่น ผมไม่แน่ใจเหมือนกับว่าในอนาคตเขาจะมีไฟฉายรุ่นอื่นออกมาที่ใช้วัสดุ OAL หรือว่า Olight Aluminum หรือเปล่านะครับ จุดเด่นของมันก็คือมันมีความทนทานเหนียวมากกว่าอลูมิเนียมอลลอยทั่วไปที่ Olight ใช้ถึง 3.5 เท่าเลยนะครับ ถือว่าทนทานกว่าเดิมเยอะมากๆ ในขณะที่ยังมีน้ำหนักเบาแล้วก็ยังทน ต่อการกัดกร่อนได้ดีไม่แพ้เดิมนะครับ ส่วนผิวที่นำมาผลิตใช้นะครับ ในรุ่นนี้เขาก็ใช้ผิวเป็นลักษณะคือ sandblast คือพ่นทรายมานะครับ บริเวณ ผิวด้านนอกด้านบนส่วนใหญ่ก็จะเป็นผิวทรายๆดูด้านๆทำให้ดูพรีเมียมและดูเงียบๆสงบๆนะครับ แล้วก็พวก marking ต่างๆ บน body เนี่ยเขาจะเปลี่ยนจากสีขาวหรือว่าสีที่โดดจากตัว basic เนี่ยเขาจะใช้วิธีคือสลักแกะสลักลงไปบนผิววัสดุแทนนะครับทำให้ ตัวอุปกรณ์มันดู พรีเมียมดูเรียบแต่พรีเมียมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์ Olight นะครับ Made of OAL นะทำจาก Olight อลูมิเนียมอลูมิเนียมสูตรพิเศษเขาอะนะ ทนทาน มี marking แบตเตอรี่บอกตรงนี้นะครับ เจาะเป็น micro dot เล็กๆนะครับ มองแทบไม่เห็นเลยนะว่าเป็นรู ซึ่งมันจะเป็นรูเล็กๆๆกระจายอยู่ ถ้าผมซูมให้ดูไม่แน่ใจจะเห็นไหม เป็น dot เล็ก ๆ นะครับ กระจายอยู่ทั่วเลยทำให้แสงลอดออกมา อันนี้ทำยากมากนะครับ ขนาดขยายขนาดนี้ยังมองไม่ค่อยเห็นเลยนะ อ่ะ เห็นไหม เป็น dot เล็กๆเรียงกันนะครับ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนของปุ่มต่างๆเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นโลหะทั้งหมดเลยทั้งปุ่มกด ปุ่มหมุนด้านข้างนะครับ แล้วก็marking ต่างๆ UV laser แล้วก็แสงหลักนะครับ เลื่อนเอาก็เลือกเลือกอะไรเอาอะไรก็เลือกไว้ก่อนได้แล้วค่อยกดเปิด ส่วน bezel ด้านหน้าเราจะเห็นว่ามีขอบที่เป็นสีเทาดำเหมือนกันกับตัว body นะครับ แล้วก็ตัวกระจกเลนส์นะครับ เป็นกระจกแก้วนะครับ หนาเลยนะ แข็งแรงด้วย แล้วก็มีความลาดเอียงนิดหน่อยนะครับ มันไม่ได้ตั้งตรงเห็นไหมว่าด้านล่างมันจะบุบเข้า ด้านบนมันจะตั้งขึ้น อันนี้เป็นความตั้งใจนะครับ เขาไม่ได้ทำให้มันเกิดความผิดพลาดในการประกอบหรือการผลิตอะไรนะ ตรงนี้จะเป็นการลดแสงสะท้อนจากการปล่อยเลเซอร์แล้วก็ UV ออกมาจากตัว emitter นะ ถ้าตรงมันจะสะท้อนกลับเยอะ เขาก็เลยหักเฉียงนิดนึง เห็นไหมด้านล่างมันจะมีพื้นที่ตรงนี้มากกว่านะครับ ซึ่งด้านในจะมีตัวส่องสว่างประกอบไปด้วย ซ้ายมือตรงนี้จะเป็นแสงสว่างหลักนะครับ อยู่ใน TIR lens ใช้กระจายและรวมแสงนะเป็นแสงขาวอมเหลืองน้อยๆ ข้างล่างตรงกลางเป็นเลเซอร์สีเขียวคลาส 3R นะครับ ก็จะมีความเข้มข้น ความแรงแล้วกินพลังงานสูงกว่าคลาส 1 ถัดมาอีกนะครับ ก็จะเป็น UV light นะครับ แสง UV ultraviolet นั่นเองใช้ตรวจสอบคราบต่างๆ อยู่ในซ็อกเก็ตอีกที แล้วก็จะมีโคมสะท้อนแบบ OP หรือว่าผิวส้มนะครับ Orange Peel Bezel ทำออกมาได้ดีมากงานแกะสลักดีมากๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดลองสังเกตดู close up ใกล้ๆ จะเห็นว่าเป็นเทานะ แต่ติดเขียวๆ อมน้ำเงินนิดๆนะครับ สีเขียวๆ น่าจะเป็นวิธีผสมสีเขาแหละนะครับ ส่วนด้านข้าง bezel จะบอกไว้ชัดเจนว่าเป็นเลเซอร์ 3R คลาส 3R ซึ่งเป็นเลเซอร์ที่มีความเข้มข้น แล้วก็มีพลังงานสูงกว่าคลาส 1 แต่ก็ยังเป็นระดับ eye safe นะครับ แต่นะครับดอกจันตัวโตๆเลย ถึงแม้จะเป็น eye safe ก็ไม่ควรจะไปส่องหรือจ้องเข้าไปที่แสงตรงๆ ส่วนลายกันลื่นด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นลาย dot สี่เหลี่ยมเล็ก ๆ กระจายอยู่ทั่วเลย ผมไม่รู้จะซูมให้ดูยังไงแล้วนะเผื่อเพื่อนๆจะรู้ว่ามันเป็นยังไง เห็นไหมครับ เป็นพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับ อันนี้มันเกินความสามารถของกล้องแล้วนะครับ แล้วก็ รายละเอียดของตัว body เองเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะคือเน้นเหลี่ยมๆนะไม่เหมือนรุ่น Arkfeld Arkfeld UV Arkfeld Pro อะไรที่ทำออกมา ก็จะเป็น มนๆ อันนี้จะเหลี่ยมนะครับ ก็ดูทันสมัยดีเนาะ นะครับลายกันลื่นด้านข้างมีเยอะมากจับถนัดมากเลย ด้านนี้ก็จะบอกเป็น Arkfeld Ultra ก็คือใช้เป็น UV laser แล้วก็เป็นแสงหลัก พร้อมกับวัสดุ OAL หรือว่า Olight Aluminum นั่นเองนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมี Proof Mark บอกว่าเป็น CCT 5,700 ถึง 6,700K ก็คือเป็นแสงหลักขาวนะครับ มีเลเซอร์ Class 3R Warning ตรงนี้ด้วยนะครับเขาบอกว่าอย่าจ้องเข้าไปที่แสงโดยตรงเป็นอันตรายอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้ระมัดระวังกำลังของเลเซอร์ตัวนี้นะครับ สูงสุดอยู่ที่ 5 มิลลิวัตต์นะครับ ก็ ไม่ได้สูงมากจน burn อะไรประมาณนั้น ส่วนคลิปเนี่ยติดตั้งมาบริเวณท้าย มีลักษณะเป็น bezel down ก็ได้นะครับเหน็บแบบหัวชี้ลงก็ได้ bezel up ก็ได้นะครับ เป็นคลิปแบนแล้วก็ใหญ่มากนะครับทำด้วยสเตนเลสทำ PVD สีดำสกรูยึดไว้ 2 ตัวนะครับ ตัวไฟฉายแน่นอนว่ากลิ้งไม่ได้แน่ๆ เพราะมันเหลี่ยมนะครับ ก็ตั้งแล้วก็อยู่เลย ส่วนฐาน base ด้านล่างก็จะเป็นฐานแบนนะครับ มี magnetic อยู่ซึ่งวาง tail stand ได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครจะชาร์จนะครับตัวอุปกรณ์ก็สามารถจะนำสายชาร์จ MCC ที่เขาให้มาเนี่ย แปะชาร์จเข้าไปตรงตูดได้เลยนะครับ เสียบกับแหล่งพลังงานเข้าไป แล้วก็ แปะเข้าไปเลย ยกตัวอย่างนะครับ อันนี้เป็นของตัวอื่นนะ เป็นแป้นแดงเป็น MCC 3 ที่แถมให้มาเป็น MCC 1 นะครับ สีดำ 1A สีดำก็แปะเข้าไปตรงนี้ มันจะมีไฟสีแดงขึ้นตรงนี้นะครับกำลังชาร์จอยู่ charging done finish เสร็จแล้วนะครับ มันจะเป็นสีเขียวก็ดึงออกได้เลย สะดวกมากแล้วก็แม่เหล็กก็แรงนะครับ ซึ่งอันนี้มีประโยชน์มากเวลาเราต้องการจะวางเป็น แท่งเทียนบนโต๊ะที่ไม่ค่อยมั่นคง แปะไว้บนหลังคารถ แปะท้ายรถ หรือว่าวางไว้บนตู้อะไรพวกนี้ป้องกันการกลิ้งกระเด็นนั่นเองนะครับ ตัว body ก็สวยมากๆนะครับ แกะให้ดูแบตอะไรไม่ได้ เดี๋ยวเราไปดูแสงกันครับ แล้วกลับมาดูวิธีกดใช้งานกันครับว่าตัวนี้กดใช้งานยากไหม น่าใช้ไหม ไปดูแสงกันเลยครับผม
Olight Arkfeld Ultra เลเซอร์เขียวครับ ลองดูช่องบันได สมมุติเป็นช่างตรวจสอบ อาคารแล้วก็ บอกลูกน้องตรงนั้นตรงนี้ไม่เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยก็ ใช้ส่อง mark จุดได้นะครับ ที่สูงสูงให้สูงประมาณ 7-8 เมตรได้นะ ก็ใช้ mark ตำแหน่งนะครับ แบบนี้ ชัดเจนเลยขณะที่สว่างสว่างยังเห็นเลยนะครับ คราวนี้ลองเป็นแสง UV บ้าง UV light ก็จะสะท้อนแสงอะไรที่สะท้อนแสง UV บ้าง เช่น คราบอะไรต่างๆ หรือของเล่นบางอย่างที่มีลักษณะเป็น สะท้อน UV ก็จะ เรืองแสงขึ้นมาชัดเจนหมดเลยนะครับ มันต้องมีของเล่นที่เรืองแสง UV บ้าง ลองไปดูในห้องนู้นดี ว่ามีอะไร โอ้ หลายสิ่งอย่างอยู่นะ เดี๋ยวผมจะลองส่องอันนี้นะครับ ของเล่นเด็ก นู่นมีคราบ ตรงนี้มันจะมีคราบอยู่นะครับ เห็นไหมเรืองแสงเลย โดน UV ลองแสงธรรมดาบ้าง ส่องธรรมดา มองไม่เห็นนะครับว่ามีคราบอะไร แต่ถ้าเกิดใช้นี่จะเห็นว่าเป็นคราบอยู่ เห็นไหม เป็น คราบเชื้อราหรืออะไรเนี่ยนะครับ นี่ เชื้อรา เพียบเลย สยองเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นแสงขาวจะมองไม่เห็น มันชื้นไงห้องนี้นะครับ แต่เปิดดูเชื้อราเพียบ ดูด้านนี้ที่มีเชื้อราปะ นี่ก็มีนะครับ เยอะแยะยุบยับเลย นี่ดูดิ จะลองเปลี่ยนเป็นแสงขาวธรรมดาปุ๊บ มันก็จะไม่ค่อยเห็นอะไรเนาะ แต่พอเป็นอันนี้ปุ๊บ เต็ม แสงขาวครับปุ๊บ ลองดู Ultra Low Low Medium High แล้วก็ Max กว้าง กินพื้นที่กว้างมากครับ จุบ UV
แสงก็เป็นแสงที่ค่อนข้างจะกินพื้นที่กว้างนะครับ แล้วก็เลเซอร์เขียวเนี่ยยังสามารถใช้งานในภายในอาคาร แม้ว่าจะเป็นเวลากลางวัน หรือว่าจะเป็นเวลากลางคืน เห็นชัดมากนะครับ เพราะคลาส 3R เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีพลังงานที่จ่ายออกมาสูงมากนะครับ ส่วนการ control ก็ control ได้สะดวกด้วยนะครับ เรามาดูกันที่การชาร์จเจ้าไฟฉายตัวนี้กันนะครับ ก็คือเอาแป้น MCC ที่เขาให้มา ซึ่งถ้าเป็นแถมมาจะเป็นสีดำเป็น MCC 1A นะครับ แต่ตัวนี้เป็น MCC 3 เวลาเสียบกับแหล่งพลังงานแล้วแปะชาร์จเข้าไปแค่นี้นะครับ บริเวณท้ายก็จะมีไฟสีเขียวหรือแดงขึ้น ถ้ากำลังชาร์จแบตเตอรี่ลดลงนะครับ จะเป็นสีแดงนะครับพอเต็มแล้วก็เป็นสีเขียว ดึงออกได้เลยสะดวกนะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครมีแท่นชาร์จแบบนี้ของ Olight เองก็สามารถจะวางชาร์จได้นะครับ สีแดงก็คือกำลังชาร์จเต็มแล้วเขียว ก็ดึงออกได้เลยสะดวกมากๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องถอดแบตออกมาเข้าแท่นหรือว่าจะต้องสลับแบตไปมาอะไรเลยนะครับ ตัวของอุปกรณ์ก็จะมีระบบ lockout นะครับ ซึ่ง เมื่อล็อกอยู่เนี่ยไฟฉายจะไม่สามารถทำงานได้นะครับ อันนี้คือไม่ได้ล็อกอะเนาะก็ใช้งานได้ปกติ ซึ่งวิธีล็อกนะครับเอากดสวิตช์ตรงกลางนี้ค้างไว้ประมาณ 4 วินาทีนะครับแล้วค้างต่อไปจนกว่าไฟหรือว่าตัวเลเซอร์จะดับลง ทันทีที่ไฟหรือเลเซอร์ดับลงนะครับ เวลาเรากดเปิดปิดก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เพียงแต่ว่าปุ่มจะมี ไฟแสดงสถานะ Lockout สีแดงขึ้นที่ปุ่มทุกครั้งที่เราสัมผัสสวิตช์ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีไฟสีแดงขึ้นแบบนี้ทำให้เราทราบได้ว่าตอนนี้ไฟฉายหรืออุปกรณ์อยู่ในสถานะล็อกอยู่นะครับ ไม่สามารถจะใช้งานได้ วิธีจะออกจากโหมดนี้ก็คือกดสวิตช์ตรงกลางค้างประมาณ 4 วินาที สักครู่หนึ่งจนกว่าเลเซอร์หรือว่าไฟจะติดขึ้นมานะครับ เพียงเท่านี้เอง กด 1 ครั้งเพื่อเปิด กด 1 ครั้งเพื่อปิด ไม่ว่าจะเป็นเลเซอร์ ไฟ UV หรือไฟหลักนะครับ เราลองมาดูกันที่ UI ที่เป็นแสงไฟหลักก่อนนะครับ ผลักสวิตช์ตัวเลื่อนที่เป็นขีดมาชี้ตรงนี้นะ มันก็จะมีให้เลือก 3 โหมดด้วยกัน โดยเวลาเราเลือกไปปุ๊บนะครับ แล้วเรากดสวิตช์ลงไป 1 ที ไฟก็จะติดขึ้นมาที่ระดับต่ำหรือระดับใดๆก็ตามที่เราเลือกใช้งาน ซึ่งระดับ Moonlight ของเจ้าตัวนี้อยู่ที่1 Lumens Run Time นานถึง 11 วันเลย เรียกได้ด้วยการกดสวิตช์ค้างตั้งแต่ต้นสักครู่นึงจนไฟติดขึ้นมาแล้วรีบปล่อย เพราะถ้าเกิดค้างต่อไปแล้วไม่ปล่อยเนี่ยจะกลายเป็น lockout นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีในการเลือก Moonlight 1 Lumens นะครับ แสงก็จะเบาๆ ถ้าผมลองดับไฟดู เพื่อนๆก็จะเห็นว่าแสงมันแค่นี้เองนะครับเราเรื่อยเราเรื่อยกดสวิตช์ค้างต่อไปจะเป็นระดับ low นะครับ ซึ่งระดับ low เนี่ยจะมีความสว่างเพิ่มขึ้นมาจาก1 lumens นะครับ เป็น 15 lumens run time นานถึง 55 ชั่วโมงเลย ค้างอีกเป็น medium 100 lumens นะครับ ที่ 9 ชั่วโมง 45 นาที ค้างอีกเป็น 420 ลูเมนที่ 135 นาที แล้วจะ drop ลงเหลือ 24%นะครับ ซึ่งก็จะอยู่ประมาณ 100 ลูเมนส์ได้อีก 12 นาทีแล้วแบตหมดนะครับ ส่วนโหมดเทอร์โบเนี่ยกดได้ด้วยการกด 3 คลิกนะครับ ที่เป็น default นะ แต่สามารถจะ set up เป็น 2 คลิกก็ได้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาทำให้ดู 1 2 3 3 คลิกนะครับ ก็จะเป็น 1,400 ลูเมนที่ 4 นาที แล้วจะ drop ลงเหลือ 30%ซึ่งจะใช้ได้ประมาณ 400 กว่าลูเมนส์นะครับ นานอีก 121 นาที โดยประมาณนะครับ ซึ่งแสงก็จะเป็นลักษณะ pattern แบบนี้นะครับ อันนี้เป็น low medium high นะครับ low mid high แสงปกติทั่วไปจะมีแค่ low medium แล้วก็ high นะครับ โหมด ultra low กับโหมด turbo โหมดแรงสุดเนี่ยจะไม่มี ต้องกดเรียกได้ด้วยการกด 1 2 3 จะไป turbo นะครับ ก็มันจะประมาณนี้นะครับ ส่วนการกด 2 คลิก 1 2 จะเป็น strobe นะครับ ถ้าเป็น default เปิดอยู่โหมดอะไรก็ได้กด 1 2 จะไป strobe นะครับ ถ้าเกิดเปิดอยู่หรือปิดอยู่ก็ตาม 1 2 3 จะไปเทอร์โบนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งโหมดนี้สามารถจะสลับกลับได้ด้วยนะครับ ตอนนี้ลองสังเกตดูนะครับว่าผมเปิดแสงไฟสีขาวธรรมดาก็จะมีโหมดอยู่แค่ 1 low medium high low mid high แค่นี้ โหมด ultra low เรียกได้ด้วยการกดค้างตั้งแต่ต้นจนติดขึ้นมาแล้วปล่อยนะครับ นี่คือ ultra low โหมด turbo นะครับ กด 3 คลิก 1 2 3 turbo เปิดอยู่นะ หรือว่าปิดอยู่ก็ 1 2 3 ก็ได้ ถ้ากด double 1 2 จะเป็น strobe ไม่ว่าเปิดหรือปิดก็ตาม ซึ่งโหมดเนี้ยมันจะเป็นโหมด Setup Default มานะครับ ซึ่งจะอยู่ใน Arkfeld Arkfeld UV หรือ Arkfeld Ultra รวมถึง Arkfeld Pro ที่ผลิตหลังเดือนพฤศจิกายนปี 2023 เป็นต้นมานะครับ ก็จะ มี setup แบบนี้แต่สามารถจะเซตกลับไปได้ เดี๋ยวผมจะว่าให้ฟังนะครับว่ายังไงนะครับลองสังเกตดูนะครับ ตอนนี้ผมกด double click จะไป strobe แทนนะครับ ปกติคือถ้าเป็นก่อนหน้านี้มันจะเป็น double click strobe triple click double click turbo triple click strobe ใช่ไหม แต่ตอนนี้คือ double click ไป strobe 1 2 3 triple click ไปเทอร์โบถ้าอยากจะสลับกลับมาให้เป็น double click turbo triple click strobe ทำได้ไหมทำได้นะครับ ก็คือต้องกดสวิตช์ค้างล็อกก่อนนะครับ ให้ไฟฉายล็อก พอล็อกเสร็จแล้วให้กดสวิตช์10 ครั้งติดกันนะครับ ครั้งที่ 10 ให้โฮค้างไว้นะครับ ลองดูเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครั้งที่ 10 ค้างไว้ จนไฟ blink ขึ้นมา 2 ทีแบบนี้นะครับ คราวนี้ เมื่อเราปลดล็อกจากตัว ระบบ lockout นะครับ ผมกด double click ถ้าเดิมเนี่ยมันจะเป็น strobe ถูกไหมครับ แล้วก็ triple click จะเป็นเทอร์โบถูกไหม คราวนี้ double click เป็นเทอร์โบแล้ว ส่วน triple click จะเป็น strobe แล้วนะครับ ก็ setup สลับได้นะครับ แล้วแต่เราว่าเราจะใช้งานยังไง double click turbo ถ้าชอบก็ได้ triple click strobe ก็ได้นะครับ ถ้าอยากจะใช้เป็น double click strobe triple click turbo ก็ได้ด้วยการกดสวิตช์ค้างจนกว่าจะล็อก ล็อกแล้วค่อยกด 10 ครั้ง ครั้งที่ 10 กดค้างแล้วมันจะ blink 2ที 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2คราวนี้พอปลดล็อกปุ๊บ double click จะกลายเป็น strobe แล้ว triple click เป็นเทอร์โบแทนนะครับ ก็เป็นวิธี setup UI ที่มี อันนี้คือแสงหลักสีขาวนะครับ ถัดมาจะเป็นเลเซอร์ ซึ่งเวลาเรากดเลเซอร์ก็คือกดเปิดทีเดียวคลิก 1 ครั้งเปิด 1 ครั้งปิด ไม่สามารถปรับความสว่างหรือว่าเต้นให้มัน strobe อะไรได้นะครับ แสงเลเซอร์เขียวก็เห็นชัดขนาดว่าแสงจ้าขนาดนี้นะครับ ผิวเป็นผิวด้านๆยัง สามารถจะมองเห็นได้ชัดเจนเลย แล้วก็ตอนที่เปิดเลเซอร์อยู่ถ้ากด double click ก็สามารถไปเทอร์โบได้นะครับ แล้วก็จะมีเทอร์โบที่มีเลเซอร์ตรงกลาง ซึ่งไม่รู้ทำไหมทำไมแบบนี้นะครับ ส่วนโหมด UV ก็คือผลักมาที่ UV กดทีนึงเพื่อเปิด กดทีนึงเพื่อปิดนะครับ แสง UV ก็ใช้ตรวจสอบอะไรได้นะครับสำหรับ พื้นที่หรือว่าวัสดุที่มีการสะท้อนแสง UV อย่างเช่น ฝุ่นที่มีอยู่เนี่ยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องชั่งซึ่งถ้าเป็นแสงธรรมดา ก็จะมองไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเกิดผมผลักไปเป็น UV เมื่อไหร่ แสงหมึก UV มันจะสะท้อนแสงขึ้นมา แล้วก็ผมเองก็มีตัวอย่างวัสดุอันหนึ่งก็คือเป็นก้ามของแมลงป่องนะครับ แมงป่องเนาะซึ่งอันนี้เป็นแมงป่องที่ตายแล้วนะครับ เป็นก้ามมันจะสะท้อนแสง UV ซึ่งอันนี้มันตายไปนานแล้วแหละ มันก็เลยไม่ค่อยที่จะเข้มเท่าไหร่นะครับ สีมันก็จะติดฟ้าฟ้าสะท้อนแสงแบบนี้ เพราะมันโดนแดดเลียนะ แต่ถ้าเป็นใหม่ๆเป็นๆเนี่ย ฟ้าเรืองแสงขึ้นมาเลยนะครับ ซึ่งผมมีวิดีโอที่ถ่าย UV กับแมงป่องให้ดูแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยแปะใน card ข้างบนหรือว่าท้ายคลิปอะไรแบบนี้ ลองไปดูใน Wildlife ก็ได้นะครับ น่าจะมีทดสอบหรือว่าเป็น Test and Try อะไรพวกนี้ นะครับ ก็เป็นก้ามแมงป่องจริง ๆ เลยนะ ถ้าอยู่ในแสงธรรมดามันก็จะเป็นแบบนี้ สีดำๆ แต่พอโดน UV ปุ๊บมันก็จะฟ้าขึ้นมานะครับ อันนี้ผมไปเจออยู่หลังบ้านนะ มันตายแล้วก็เลยเก็บก้ามมันมา ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นแสงที่สามารถใช้ตรวจสอบธนบัตรนะครับ รอยซ่อมแซม สารเคมี หรือว่าอะไรที่มันเกิด ชำรุดอะไรก็ตามนะครับ รวมถึงใช้ ตรวจสอบคราบสารคัดหลั่งต่างๆนะครับ ซึ่งเจ้าสีดำ Stealth Grey นี้ก็เป็นสีดำที่มีความด้านเทาแล้วออกเขียวๆนิดๆนะครับ สวยดีนะครับ ก็ ข้อดีของมันก็คือเวลาเราเปิดไฟอยู่เนี่ย เราสามารถจะสลับ เป็นไฟ อันอื่นได้เลยนะครับ จะเป็นเลเซอร์จะเป็น UV สลับได้เลยเร็วมาก ตอบสนองเร็วมากเลยนะครับ แค่ปลายนิ้วขยับเขี่ยเท่านั้นเองนะครับ ก็ประมาณนี้ก็เป็นวิธี setup ส่วนแบตเตอรี่ก็จะแสดงตอนที่เราเปิดมาตอนต้นๆ แป๊บเดียวนะครับ แล้วมันจะดับ 4 ขีดก็คือมีเยอะ 1 ก็คือวิกฤตนะครับ แดงวิกฤตอะไรแบบนี้ ท้ายคลิปก็มาเทียบกันกับสีที่ออกมาก่อนแล้วผมรีวิวไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นสี Olive Green เป็นคลาส 3R เหมือนกัน แล้วก็เป็น Olight Arkfeld Ultra เหมือนกันนะครับ เป็น OAL เหมือนกัน สีก็จะออกน้ำตาลอมเขียวๆ อันนี้จะเป็นออกดำอมเทาอมเขียวๆนิดๆนะครับ แล้วก็อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสี Midnight Blue มั้งนะครับ ผมยังไม่มีรีวิว แล้วก็มาเทียบกันกับ Arkfeld Pro นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเลเซอร์ UV แล้วก็แสงตรง ขาวเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าวัสดุคนละแบบกัน แล้วก็ดีไซน์มันก็จะออกแนวแบบ เรียบๆโค้งๆ อันนี้จะออกแนวเหลี่ยมๆนะครับ ตัว Ultra เนี่ยทนขึ้นกว่าเดิมเยอะ แล้วก็หน้าตาเหลี่ยมๆ แทนที่ marking จะเป็นสีขาวๆแบบเนี้ยเขาก็จะเปลี่ยนเป็น สลักลงไปในเนื้อวัสดุนะครับ ลายกันลื่นก็ดีกว่านะครับ ถ้าชอบก็ลองไปดูใต้คลิปผมมีลิงก์ใน description และ pin comment จะซื้อก็กดสั่งผ่านลิงก์กดเข้าไปสั่งซื้อกันเองนะครับ ในโปรโมชั่นเดือนนี้ ก็หวังว่าจะได้ข้อมูลนะครับ ไม่มากก็น้อยสำหรับการรีวิวนี้นะครับ มีอะไรขาดตกบกพร่อง มีอะไรแนะนำก็คอมเมนต์กันได้นะครับ ชอบไฟฉาย Olight รุ่นไหนตัวไหนกันบ้าง อยากให้รุ่นไหนปรับปรุงพัฒนาอะไรก็คอมเมนต์กัน ถ้าเกิดเขาฟังเรานะครับ เขาอาจจะปรับปรุงพัฒนาออกมานะครับ ไม่มากก็น้อย ไว้เจอกันใหม่episode หน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ HEBI RAIDEN out.